พลังประชารัฐมาด้วยใจจะมาสร้างไทยเพื่อให้ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่า พลังประชารัฐมาด้วยใจจะมาสร้างไทยเพื่อให้ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่า
พรรครวมพลังประชารัฐเปิดตัวต้อนรับสงกรานต์จัด เอ็ม วี เพลงใหม่ให้ลุงป้อมเป็นพระเอก เอ็ม วี ในซิงเกิลนี้ลุงป้อมใส่สูทดำรับบทพระเอก เอ็ม วี ของพรรคพลังประชารัฐเปิดตัว สิบสาม เมษายนนี้ของขวัญจากใจประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านผู้ชมครับล่าสุดพรรคพลังประชารัฐออกทีเซอร์ซิงเกิลใหม่ครับก่อนปล่อย เอ็ม วี ฉบับเต็ม สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นของขวัญจากใจพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือลุงป้อมของทุกคนโดยมีการนำทัพขุนพลของผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐร่วมแสดงอยู่ด้วยครับพร้อมกับอาสาทำงานรับใช้ประชาชนด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ มอบความสุขรอยยิ้มให้กับคนไทยทุกคน
พลังประชารัฐมาด้วยใจจะมาสร้างไทยเพื่อให้ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่าจะได้ลืมตาอ้าปากไม่จนอีกต่อไป พลังประชารัฐมาด้วยใจจะมาสร้างไทยเพื่อให้ชีวิตพรุ่งนี้ได้เริ่มใหม่ พร้อมทุ่มเทหมดใจ ใจบันดาลแรง